ครับสวัสดีครับแซ่บด้วยตัวที่ไปซอยมันนี่พามากิน
ก๋วยเตี๋ยวฝรั่ง
ก๋วยเตี๋ยวฝรั่งครับ
ก๋วยเตี๋ยวฝรั่ง
ที่เรา อยู่เมืองไทยครับเนี่ย
อืมอืมแซ่บค่ะ
เป็นไงครับหัวหน้า
สุดยอดมองแบบ
แซ่บบ่อาจารย์
แซ่บ
อาจารย์เพื่อนเป็นไงครับแซ่บบ่
กินกับข้าวเหนียวอย่างนี้ก็
โอ้เอาข้าวเหนียวเอากล้องข้าวเหนียวมากินน้ำด้วยบ่
อืม
เจ้าบ่ประหยัดเกินไปแล้วว่าเจ้า เพื่อนหิวของครับพี่น้อง
บอกเลย ของแซ่บบ่จ้า อยู่เดี๋ยวน้ำข้าวเหนียวอยู่แล้ว ต้องข้าวเริ่มเลยต้อง อื้อหือ
ก่อนเลยก่อนเลย บรรยากาศก๋วยเตี๋ยวฝรั่งครับพี่น้อง
เวลาก็ขายดี
คนในร้านเนาะ ก๋วยเตี๋ยวฝรั่ง เพิ่นเป็นคนไทยครับเพิ่นเป็นชาวต่างชาติ
อืม
บรรยากาศจะนั่งแห้งครับพี่น้อง ผักฟรีครับมีของมันไก่น้ำ
อืม ของมันใจสิ
รสชาติเป็นไงหัวหน้า
อธิบายไม่ถูก แซ่บค่ะ
แซ่บเลยบ่
กินได้บ่นี่นี่ เวลากินนี่ข้าวเหนียวห่อจังซี่
บ่
เราก็เส้นเนี่ยค่ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวนี่ห่อใส่กับข้าวจังซี่เลยนี่
จังซี่บ่ ห้องซั่นเลยบ่
อืมคักเลยเบิ่งเด้อ
เล่าคักแน่นะ <laughs> ดีแต่ว่าดูดถึงผู้ดัง
อืมแบบ
แซ่บเลยครับ
อืม
อืม มีเพื่อนเป็นไงล่ะมีเพื่อนสั่งหยัง
เราเรา
ก็รออาจารย์
กินกับข้าวเหนียว
อันนี้กับข้าวเหนียวกันประหยัดหลายเรา เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาเบิ่งเราเฮ็ด โอเค
Say hello.
Hello.
Hello, good afternoon.
Yes, it's a very good day.
เอา
Thank you.
กาไปไหนล่ะ
Sir, how many days you stay here in Thailand?
Uh, over eight years now.
Three year?
Eight years.
Oh,
Just about nine.
yeah. You can speak Thai. I speak English not very well for me.
Uh, Nignoi. Nignoi.
นี่นะ Oh, good, good.
A little bit Thai.
สวัสดีครับ Say hello.
Sandika.
Okay.
Thank you.
You wife for you?
Yeah.
Oh, so good.
Same.
เอาแล้ววันนี้ค้างเขาบ่เด็
<laughs> Sir, you keep left, keep left.
Yeah, I retire.
โอเค อันนี้เห็นยังครับเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวโอ้
จ้า
มีมีสั่งทาง telephone นำบ่ครับ
อะไรคะ
สั่งทาง telephone นำบ่ครับ
ค่ะ
โอ้สุดยอดเลย
ได้
ครับก๋วยเตี๋ยวฝรั่งครับเราใส่ซื้อแว่นเหล้าครับตัวนี้ฝรั่ง
Yeah.
ไทย
โอ้พูดอะพูดอะโอ้อันนี้อันนี้น้ำซุปครับมีมีมีข้าวมันไก่น้ำบ่ครับ
ค่ะ มีข้าวมันไก่น้ำค่ะ
ข้าวมันไก่น้ำเนาะ
ค่ะ
เป็นแฟนล่ะครับ
สองร้อยนะ
อันนี้เป็นลูกสาวเนาะ
จ้า
ลูกสาวลูกสาวก็ใส่เนาะ
จ้า ลูกสาวแหละเป็นผู้เฮ็ดนะคะ
อ๋ออันนี้ลูกสาว
แม่เป็นผู้ซอยซื้อ
เดี๋ยวผมพาเบื้องหน้าร้านแล้วครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องก๋วยเตี๋ยวฝรั่งครับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก๋วยเตี๋ยวหมูแดงข้าวมันไก่ครับพี่น้องก่อนถึงสามแยกครับเลี้ยวซ้ายไปสุวรรณคูหาเลี้ยวขวาเขาเบิ้ลผือครับผมแซ่บนัวทั่วทีปมื้อนี้แซ่บนัวทั่วทีปไปสอนพามากินก๋วยเตี๋ยวฝรั่งครับอยู่อำเภอบ้านผือครับพี่น้องครับผมบ้านผือครับเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศฝรั่งครับเลี้ยวขวาเขาสุวรรณคูหาเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเขาสวนสุวรรณคูหาเลี้ยวขวาเขาอำเภอบ้านผือครับบรรยากาศครับพี่น้องคนเขาร้านประจำครับมึงรถเต็มเลยเห็นไหมโอ้มาเห็นกันแล้วท่าสดท่าสดแล้วเนี่ย
แซ่บ
ลองออกดังเด้อแซ่บหลาย
แซ่บ
<laughs>
แซ่บ
โอ้คนหลายพี่น้อง
ไปดีป่ะ
ขายดีครับร้านเราปีที่แล้วผมก็มาครับปีนี้ก็มาครับมากินทุกปีครับก๋วยเตี๋ยวฝรั่ง
<clears throat> ราคาไม่จ้ะ
ข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับเชิญนะครับผู้ใดมาถ้ามาแถวอำเภอ
บ้านเผลอ
อำเภอบ้านผือครับแวะแวะเข้ามาครับอยู่ถนนบายพาสครับเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเขาอำเภอสุวรรณคูหาเลี้ยวขวาอำเภอบ้านผือครับเพื่อนไม่เพื่อนกินต่อป่ะเนี่ย
บ้านเผลอ
เบิ่งสองคนได้กินครับพี่น้อง
อืมแบบ
พูดอะพัก
อืมอืม
เห็นเห็นว่าผักผักฟรีกินเอากินเอาเนาะ
อืมครับอืมนั่นต่อมาจะบ่กินเนาะอืม
เห็นผักฟรีกินเอากินเอา
แซ่บเนาะปาดทบปีหนึ่งเล่นจึงสิได้มาซีมเรา
ปีละเทื่อบ่ครับ
อืมปีละเทียมาซีมมันก็แบบหายหมดตะหึงเลยนี่
แซ่บครับเอ้าตีนไก่คือบ่กินน่ะจุ่มไว้ผู้ใดกิน
กินอย่ากินสุดท้าย
บ่
อืมอย่ามาหยาดเด้อ
ของแซ่บกินสุดท้ายบ่
อืม
นี่เพื่อนน่ะคือกินไข่ไปแล้วหน่วยหนึงกับข้าวเหนียว
เอากินไข่เพิ่มมั้ยไงกินไข่ให้เราจ้ะ
ปั้นข้าวเหนียวใส่อีก โอเค สั่งข้าวมันไก่ครับพี่น้อง สองสาวอย่างนี้เดี๋ยวว่าต้องสั่งข้าวมันไก่ซิมข้าวมันไก่เพิ่น
แซ่บก็ดี
ได้น้ำซุปกับน้ำจิ้มแล้วบอกค่ะ
ได้แล้วครับได้แล้วครับผม
แซ่บไปดีไปที่แล้วก็กิน
แซ่บทุกอย่างใครจะทางพิเศษเทียเดียวซะเนาะ
อืม
รอบสองมันได้กินบ่เบิดเลย
อืมแบบ
แซ่บไปดีของมันกัน
ข้าวมันไก่แซ่บพี่น้อง
น้ำจิ้มเด้อ
เดี๋ยวเด้อค่ะ
แล้วจิ้มกับเฮ็ดเองบ่ครับแม่ค้า ไม่เฮ็ดเองบ่ครับโอ้แซ่บ
น้ำจิ้ม เฮ็ดยัง ทำเอง ทำเองหมด
แซ่บ อร่อยมาก หนังไก่แซ่บเนาะ
มาปีนั้นที่บ้านผู้ใดนอดามหลังไหม เพื่อนแฟนแฟนที่
แม่นเหรอ
ที่ว่าเราปวดหลังตอนปีนึงมา
จ้าจ้า
แมนบ่ เบิ่งดูดุนๆยังได้มาเที่ยหนึง จำร้านได้เสย
จำร้านได้เลย
อืม
ปีที่แล้วก็มาเนาะ
เอาอย่าลืมตำรวจเด้ออย่าลืมคุณตำรวจเด้อ รถเพิ่นหาเขาคือพ่อมัน
ข้าวมันไก่แซ่บนะครับพี่น้องข้าวมันไก่ครับ
ผักก็ใบ ผักอีหยังก่อนมะละ <coughs> โอ้ถ้วยใบนี้บ่ต้องล้างเด้อ สดจนว่าเกลี้ยงเลย ได้บ่
สุดยอดเลยพี่น้องข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่อั่นกินกับผักมะละ ไอติมย้ายไอติมมะพร้าว
บนนะครับเนี่ย ร้าน
ถามถามแฟนนะครับ
บ่ครับลองถามแฟนบ่ครับ
ซื้อค่ะ
ตำบลบ้านผืออำเภอบ้านผือเลยบ่ครับ
อำเภอบ้านผือค่ะ
อืมสมมติว่า
บ้านหัวคูหมู่หนึ่ง
ครับเปิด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 ได้ยักปีแล้วครับป้าเนี่ย
สามปีแล้วค่ะ
สามปีแล้วเนาะปีที่แล้วผมก็มากินก็แซ่บติดใจก็มากินเนี่ย ลูกค้าหลายคือเก่าเนาะป้าเนาะ
ค่ะ
ฝากฝากทางแฟนเพจก็ได้ครับป้าก๋วยเตี๋ยวฝรั่ง ลอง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 ฝากเบิ่งให้เดียฝาก
ให้ลูกเอาฝาก
ลูกสาวบ่อ๋อฝาก
จ้าผู้ใดแวะมากับมากินได้ด้วยค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระมีก๋วยเตี๋ยวหมูแดงก๋วยเตี๋ยวไก่มีข้าวมันไก่ด้วยค่ะ
ครับอยู่
สามแยกใบพัดด้วยค่ะ
สี่แยกแบบพัดนะครับ
สามแยกค่ะ สามแยกสามแยกใบพัด
สามแยก เลี้ยวซ้ายส่วนเลี้ยวขวาเขาอ่าน้องผือบ้านผือนะครับ
จ้า เลี้ยวซ้ายไปสุวรรณ
ครับ อ๋อ ครับครับผม เห็นบ่พี่น้องก๋วยเตี๋ยว ไก่ บ่เหลือ บ่เหลือฮอดน้ำครับพี่น้องกินบ่เหลือฮอดน้ำ
เที่ยงค่ะ
เหลือแต่ความแซ่บนะครับ
กินสร้างกับบ่เหลือกินเสียกับบ่อิ่มเนาะ
เหลือแต่ความแซ่บแม่เพื่อนกินหลาย ข้าวมันไก่ครับยังแซ่บเลยพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาก็แวะนะครับ ก๋วยเตี๋ยวฝรั่งครับสามแยกใบพัดครับเลี้ยวซ้ายเข้าสู่บ้านเลี้ยวขวาเข้าบ้านผือครับผม แซ่บนัวทั่วทีปผ้ามา กินมื้อนี้อยู่เพื่อบ้านผือครับพี่น้อง ครับผมพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ